หลวงปู่ทองมา ถาวโร วัดสว่างท่าสี อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ยอดพระเกจิอาจารย์จังหวัดร้อยเอ็ด โยมบิดามารดาของท่านเป็นชาวลาว เกิดที่หลวงพระบาง ในตระกูลที่มั่งคั่ง ต่อมาครอบครัวได้อพยพกันมาตั้งรกรากที่บ้านท่าสี ในวัยเด็กท่านได้ติดตามพระเณรไปอยู่วัดเสมอ เพราะต้องการศึกษาคาถากันผีตามประสาเด็ก ต่อมาเมื่อท่านอุปสมบทได้ศึกษาวิชากับเกจิเก่งๆมากมาย อาทิเช่น พระอธิการคำแห่งบ้านงิ้วโพ พระอาจารย์คำพาวัดบ้านไผ่ใหญ่ พระศรีลาจารย์วิสุทธิ์ พระอาจารย์มหาพันธ์วัดท่าศาลา และได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับพระครูมหาสมณาจารย์ที่วัดทุ่งศรีเมือง และได้ออกเดินธุดงค์ ท่านผ่านการธุดงค์มาอย่างโชกโชนถึง 6 ประเทศ คือ ไทย ลาว เขมร เวียดนาม พม่า และอินเดีย โดยท่านได้ผ่านอุปสรรคต่างๆมาอย่างมากมาย และรอดปลอดภัยทุกครั้ง ท่านจะเน้นให้ทุกคนรักษาศีล เพราะเมื่อศีลเกิดมีขึ้นที่ตัวเรา เราก็จะเกิดความอิ่มใจ สงบและสบายใจ หลวงปู่ทองมานับว่าท่านเป็นพระผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวพุทธอย่างแท้จริง เพราะท่านเป็นผู้มีคุณธรรมเป็นเลิศ จนชาวบ้านต่างขนานนามให้ท่านว่าเป็นพระนักบุญแห่งภาคอีสาน เพราะท่านเป็นพระผู้ให้ตลอดกาล ไม่ว่าใครจะมีความทุกข์ร้อนใจอย่างไร เมื่อมาหาท่านจะปัดเป่าความอัปมงคลและความเศร้าหมองให้สิ้นไปทุกคน ท่านยังได้พัฒนาวัด สร้างศาลาการเปรียญ สร้างอุโบสถ สร้างพระธาตุพนมจำลอง ทำสาธารณูปโภคอีกมากมาย รวมถึงส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับพระเณรและชาวบ้าน วัตถุมงคลของท่านนิยมมาก และเป็นที่เสาะแสวงหาทุกรุ่น ผู้บูชาต่างมีประสบการณ์มากมาย ทั้งด้านแคล้วคลาด คงกระพัน เป็นเมตตา และเดินทางปลอดภัยดีมาก ท่านมรณภาพในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2534 สิริอายุ 91 ปี พรรษา 71 ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ